กราฟเตรียมตัวยังไงคะ เดี๋ยวจะไปมีงานประจำปีแล้ว งานประจำปีคุณไง
เอาวันที่1กันเหรอครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเข้าสู่ช่วงแห่งการซ้อมแล้ว ครับผมเพราะว่านอกจากงานวันที่1เราก็มีอีกหลากหลายงาน ให้ทุกคนได้ติดตามกันในช่วงประมาณพฤศจิกายนถึงธันวาคมช่วงนี้ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมมีหลายงานให้ติดตามอย่างแน่นอนครับ
เออไม่แล้วคือ มีธีมไหม มีธีมไหมปีนี้มีธีม
อ๋อธีมเหรอครับเท่าที่ผมวางไว้อะผมอยากวางไว้ให้มันเป็น feel ฮิปฮอปปาร์ตี้ครับผม แต่ว่าโปสเตอร์ที่ออกมามันก็จะเป็น feel แบบ space นิดนึงแบบเหมือนล้ำๆแบบมีความ beyond มีความแบบอลังการมีความ ไซไฟอยู่ในนั้นครับผมก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนมาสนุกกันในงานแล้วกัน
ทำไมอยากจับเป็นฮิปฮอปปาร์ตี้อ่ะ
เพราะผมชอบฮิปฮอปครับ
อ่ะและอ่ะฮิปฮอปแล้วปาร์ตี้อ่ะ
ก็ อยากให้มันเป็น feel แบบ after party นะครับแบบอยากให้ทุกคนมาจอยมาร่วมสนุกกันอยากให้ทุกคนได้มามีส่วนร่วมมามี interact กันภายในงานเงี้ยครับผมเราไม่อยากให้มันแบบมีความแบบเป็นคอนเสิร์ตแบ่งระหว่างศิลปินกับผู้ชมมากขนาดนั้นเราอยากให้มาจอยๆร่วมสนุกกัน
แต่ทุกปีคือเวลาคุณจัดงานแบบนี้คุณก็จะแบบเตรียมไว้ยิ่งใหญ่
ก็นิดนึงครับผมแต่ปีนี้เราก็อาจ จะทำให้มันมีความเข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้น แบบนั้นแล้วกันครับผม
อาทิ
<chuckles>
ไม่มีกิจกรรมนอกจากคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ไหมอย่างปีที่แล้วเรามีเตะบอลอย่างเงี้ยปีนี้เรามีมากกว่าคอนเสิร์ตไหม
ก็ อะไรนะ คิดว่าไม่ <chuckles> คิดว่าน่าจะมีแค่คอนเสิร์ตครับผมแต่ว่ารูปแบบอาจจะไม่ได้เป็นแบบคอนเสิร์ตจ๋าหรือว่าเป็นโชว์จ๋ามากขนาดนั้นครับผมก็อาจจะมีความ chill มีความเป็นงาน festival เหรอครับเป็น
โอ้
feel นั้น feel นั้นแล้วกันผมก็ไม่รู้จะอธิบายแบบนี้ว่าอะไรแต่ก็อาจจะเป็น
ย
feel แบบอยากให้ทุกคนมาจอยกันมากกว่า
ดูเหมือนปีนี้คุณกับอยากแบบสนุกมาก
ใช่ครับผมเราอยากสนุกนะครับเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือในหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็จะจัดทำเป็นแบบรูปแบบโชว์ที่เป็นแบบอาจจะมีแบบแดนเซอร์จริงจังเป็นภาพแบบอลังการขึ้นมาใช้ไฟใช้เอฟเฟกต์อะไรช่วยแต่ปีนี้เราก็อาจจะแบบ มั้งอาจจะไม่เท่านั้นมั้ง <chuckles> เราก็อาจอยากจะให้มันมีความชิลมีความจอยมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นแหละครับผมคือเราอยากให้ทุกคนมาจอยกันอย่างที่ผมบอก
แต่แฟนๆพอเป็นงานประจำปีทุกครั้งหลายคนก็คาดหวังแหละว่าเออจะได้เห็นเซอร์ไพรส์อะไรจากคุณกลัฟบ้าง
อื
เพราะว่าปีที่แล้วก็คือได้เห็นการเตะบอล
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ
<laughs> คืออะไร
ใช่
คือว่าไม่ต้องคาดหวังอย่างเงี้ย
ใช่ครับเตรียมใจมาปล่อยจอยกันไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวถ้าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ก็เดี๋ยวคงได้เห็นกันเองอย่าเพิ่งคาดหวังกันดีกว่า
อีกหนึ่งอย่างก็คือที่คนแบบ ว่าเห็นทุกปีก็คือเรื่องแขกรับเชิญปีนี้จะเซอร์ไพรส์ไหม
แขกรับเชิญ เซอร์ไพรส์ไหมเหรอครับก็ เซอร์ไพรส์มั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายามจะเอาคนที่เราเคยมีโอกาสได้ร่วมงานหรือว่าเคยมีกิจกรรมหรือมีอะไรที่เคย story ร่วมกันอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็อยากจะเชิญคนเหล่านี้มาเป็น guest ครับผมเพราะว่าเราอยากจะมี story ร่วมกันเวลาแบบเชิญมา
อีกอย่างเดี๋ยวเห็นว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวบินมีที่บอกว่าจะมีบินไปจีนแล้ว
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีบินไปที่ประเทศจีน ครับผมไปจัด fan meeting ที่เมืองฟู่โจว ถูกต้องไหมครับ พูดถูกนะครับฟู่โจวครับผม
ก็บินเยอะนะ
ใช่ครับผมช่วงนี้ก็จะเริ่มกลับมาบินไหมก็เริ่มกลับมาบินบ้าง นิดๆหน่อยๆครับผม
เพราะตอนนี้เหลืออีก2 เดือนจะหมดปีแหละ
ใช่ครับ
มีบินอีกไหมคะข้างบนจีนปีนี้
ก็เดี๋ยวจะมี ปลายปี ใช่ปลายปีครับผมคอนเสิร์ตที่ประเทศญี่ปุ่น อีกครับก็ที่ มีไบรท์แล้วก็มีพี่กอฟด้วย
อ๋อแปลว่าปีนี้กลับจะไม่ได้เขาน์ดาวน์ที่ประเทศไทย
แล้วก็มีผม ใช่ไปเขาน์ดาวน์ที่นู่นครับผมเขาน์ดาวน์ที่ญี่ปุ่นใช่ครับ
มีแผนไหมคะว่าอยากไปเขาน์ดาวน์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน่าจะอยู่บนเวทีตอนนั้นครับ ใช่ครับเล่นเล่นเขาน์ดาวน์เล่นข้ามคืนที่ญี่ปุ่นเลย
พอนอกจาก ก็คือจะบินกลับไทยก็คือหลังสิ้นปีเลย
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
คุณจะไปขายแพ็คสามอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ คุณจะไปบอยแบนด์เหรอ
<laughs> ไม่เชิงแล้วกันแค่รู้สึกสนุกแล้วกันที่แบบได้ร่วมทำงานกับสองคนนี้ครับ
เป็นครั้งแรกที่แบบว่าไปเขาน์ดาวน์แบบว่าต่างประเทศแล้วก็แบบมีคอนเสิร์ตด้วยอย่างเงี้ยเลย
ถ้าเขาดาวน์ต่างประเทศครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วครับเพราะว่าปีที่แล้วผมก็ไปเขาดาวน์ญี่ปุ่น <laughs> เหมือนกันแต่แค่อาจจะไปในฐานะแบบ เป็นนักท่องเที่ยว อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ไปเขาน์ดาวน์ในฐานะที่แบบเป็นศิลปินอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สนุกมากขึ้นเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวยังไง
ไปด้วยครับ
อ๋อไปเดียว
มั้งครับ <laughs> ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์แต่ว่าเห็นว่าเขามีเกริ่นๆว่าแบบอยากจะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นด้วย ครับ
อย่างปีนี้คือมันจบปีด้วยการที่แบบเราไปแบบทัวร์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยปีหน้า plan ปีหน้า
โอ้ไม่ชัวร์เลยครับรอติดตามนะครับไม่รู้ว่าปีหน้าเขายังจะให้ไปอยู่หรือเปล่า <laughs>
ทำไมล่ะพี่ก็ถามว่าทำไมล่ะ พี่ก็ถามทำไมล่ะ
เพื่ออยากเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยครับแบบเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ว่าเราก็ต้องจะอยู่เมืองไทยน้อยมาก
ใช่ครับผมแต่ว่าเอาจริงๆในช่วงปีนี้ก็ได้อยู่เยอะมากขึ้นแล้วกันเยอะเยอะกว่าปีที่แล้วครับปีที่แล้วคือแบบแทบไม่ค่อยได้อยู่ประเทศไทยเลย รักษาสุขภาพ กินอาหารมีประโยชน์ครับ แล้วก็กลับไปฟัดน้องแมวเยอะๆ เป็นการ recovery ร่างกายครับ
แต่ลูกลืมหน้าไปแล้วนะ
ใช่แต่
เออลืมหน้า
ว่าช่วงนี้น่าจะจำได้บ่อย เพราะน่าจะได้เจอบ่อย ช่วงนี้ไม่ได้บินเนี่ยครับ เจอที่ห้องบ่อย เจอทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาเขาลืมหน้าเราทำยังไงช่วงที่เราหายไปนาน
ลืมหน้าแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาเคยลืมหรือเปล่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าผมไม่อยู่ด้วย <laughs> อาจจะแบบบางทีแบบผมหายไป3-4 วันเขาอาจจะแบบไม่ได้สนใจผมก็ได้ว่าแบบเอ้ยไอ้มนุษย์คนนี้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ
นี่คืออะไรน้อยใจ
ไม่ได้น้อยไม่น้อยใจแค่เข้าใจนิสัยแมวแล้วกันเข้าใจ ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ